ตอนนี้เราจะเข้าดูคำศัพท์ใหม่ เราคิดถึงคำศัพท์ใหม่ ก็เราสมควรจะท่องจำอย่างดี ก็ทุกคำที่เราศึกษาไป ก็คำแรกเป็นคำว่า hagios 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 เป็นคุณศัพท์ที่เราแปลว่าบริสุทธิ์ หรือศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราใช้เป็นคำนามพหูพจน์ก็เป็นพวกธรรมิกชน หรือพวกนักบุญ คำว่า ai ai ก็เราจะแปลว่าถ้า ถ้า คำว่า ai me ก็เป็นเราแปลว่าถ้าไม่หรือยกเว้น คำว่า heis heis หรือเมีย หรือ hen เราจะแปลว่าหนึ่งหรือเดียว คำว่า ede ede เราจะแปลว่าเดี๋ยวนี้ หรือทำแล้ว คำว่า onoma onoma ก็เราจะแปลว่าชื่อหรือชื่อเสียง คำว่า odes odes หรือ odemia หรือ oden อันนี้ไม่มีใคร ไม่มีเลย ไม่มีอะไร คำว่า pas คำว่า pas ที่เป็นเอกพจน์ก็แต่ละหรือทุกๆ ถ้าพหูพจน์ก็เราจะใช้คำว่าทั้งหมด คำว่า peri peri ถ้าเป็นสัมพันธการกมันเป็นเกี่ยวกับ ถ้าเป็นกรรมการกมันจะแปลว่ารอบๆ คำว่า sarx sarx หรือ sarkos อันนี้เป็นเนื้อหนังหรือร่างกาย คำว่า sun sun เราใช้เป็นคำอ้อมเป็นคำว่ากับ คำว่า soma soma นี่เป็นร่างกายเหมือนกัน คำว่า teknon teknon เป็นคำว่าเด็กหรือผู้สืบสกุล คำว่า tis หรือ tit ที่มีขีดข้างบนก็เป็นใคร อะไร สิ่งไหน ทำไม ก็เราจะเห็นคำว่า tis ที่ไม่มีขีดข้างบนหรือที่เป็นคำว่าบางคน บางสิ่ง คนสิ่ง ขอโทษคน หรือสิ่งของผู้ใด สิ่งใด เป็นต้น นี่เป็นคำศัพท์ใหม่ ก็ผมอยากหนุนใจว่าจะใช้เวลาทุกวันทุกวันทบทวนคำศัพท์ที่เราท่องจำไว้เรียบร้อยแล้ว และเป็นคำศัพท์ใหม่ เพื่อคุณจะไม่งงเวลาพยายามแปล และเราสามารถเห็นความหมายในประโยคที่เราจะแปลต่อไปในการบ้าน โอเค ก็มันจบสัปดาห์นี้ ก็เราจะเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ